รีโวร็อคโคสุดหล่อสุดเท่สีขาวสปอร์ตคันนี้จัดมาให้อีกแล้วครับผมกับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Revo 2.4 ตัวนี้ได้เป็นรุ่นร็อคโคบอกเลยว่าไฟหน้าเท่ชุดแต่งเท่นะครับ เป็นชุดแต่งร็อคโครอบคันเลยนะครับ ของแท้เดิมโรงงานเลยนะ ข้างในคุมโทนด้วยเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ คอนโซลสวยงามมากๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าได้ทั้งความสปอร์ตและได้ความหรูหรามาในตัวเลยนะครับสี่ประตูยกสูงแบบนี้นะครับ ตอนหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะ ข้างในนี่บอกเลยว่าอย่างรถซีดานเบาะพับได้วางแก้วน้ำวางแขนได้เลยครับผม ได้รถสีขาวแบบนี้มาพร้อม roll bar ยาวสีดำพร้อมสติ๊กเกอร์ร็อคโค Superflex Suspension กับช่วงล่างยอดเยี่ยมของโตโยต้านะครับผมนี่จะโฉมท้ายนะหล่อสุดๆเลยนะครับ liner ได้ของโตโยต้าของเดิมโรงงานมาด้วยนะครับผมมาดูที่ฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่ากุญแจ smart keyless ครับผมพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ จอเดิมโรงงาน touch screen ได้นะครับผมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พร้อมปุ่ม Eco Mode Power Mode บอกเลยว่าได้ทั้งความหล่อได้ทั้งความสปอร์ตนะครับ และเทคโนโลยีบอกเลยว่าจัดมาให้เต็มๆนะครับผม ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆ มีมาให้เสมอนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับ มีรถกระบะ ต้องบอกเลยว่าหล่อสวย สปอร์ต เท่ จบในคันเดียวมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Revo Rocco นะครับเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าคนตามหากันอยู่เยอะเลยนะครับ ได้โฉมนี้ไปขับเลยนะ ได้รถสีขาวด้วยนะครับผมชุดแต่งเดิมโรงงานรอบคันเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะ เทคโนโลยีนะครับให้มาเต็มๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปรีวิวข้างนอกข้างในจัดเต็มโครงสร้างห้องเครื่องนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เข้ามาแล้วนะครับที่เห็นอยู่นี้นะ แค่เอาผ้าเช็ดฝุ่นออกเฉยๆนะครับ ที่เหลือไม่ทำอะไรเลยครับ ต้องบอกว่าสภาพเนี่ย 99%เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมนำเสนอเลยนะ และถ้าคุณลูกค้านะครับ อยากส่งรถคันนี้นะครับ ให้คนที่ลูกค้ารักให้ดูด้วยกัน สามารถกดแชร์คลิปนี้ได้เลยครับ และผมฝากนะครับ ผมกดแชร์นะครับ แล้วก็กดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับ ผมรถสวยๆผมลงให้ดูสม่ำเสมอเลยครับผมสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นโตโยต้าแบรนด์หลักนะครับ ผมกับรถปี 2021 สีขาวชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ท้ายคลิปผมมีโปรโมชั่นดีๆมาให้นะครับผมเริ่มกันเลยนะครับที่กระจังหน้าด้านหน้าก่อนนะครับ บอกเลยว่าโฉมนี้ได้เป็นโฉมใหม่แล้วนะเห็นไหมครับ โฉมนี้ต้องบอกว่าสปอร์ตหล่อมากๆเลยเห็นไหมกระจังหน้านะครับ ผมได้เป็นสี ดำด้านแบบนี้นะครับ ผมนี่เห็นไหมสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ ผมแล้วมีโครเมียมตรงนี้มาให้นะครับ บริเวณนะครับ ผมด้านหน้านะ มีครอบเลนมาให้แบบนี้ มีกล้องมาให้ คันนี้มีกล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับผมเรื่องของเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยจัดมาให้เต็มๆเลยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยด้วยนะครับ ได้เป็นไฟ LED ด้วยนะ ไฟหน้านะครับนี่เลยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ LED แบบนี้เลยนะครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะ สวยมากๆนะ แล้วดูข้างในนะ ตรงคำว่า Hilux อ่ะมันจะเป็นสีแบบว่า สีเทาดำนะ สวยมากๆเลยนะครับผม เป็นรถที่อเนกประสงค์ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ การเดินทางใกล้ไกลคันนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นรถยกสูงเนาะแล้วก็ได้เป็น4ประตูด้วยนะครับแอร์ตอนหลังก็มีให้นะคันนี้นะครับ รถสวยขนาดนี้นะครับ ผมรับประกันโครงสร้างให้นะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ ไปตรวจที่โตโยต้านะครับ ถ้าเจอว่ารถพลิกคว่ำชนหนักนะครับ เอามาคืนรับซื้อคืน 100% ได้เลยนะ แม็กสีแบบนี้นะครับ มีให้เฉพาะรุ่นพิเศษรุ่นร็อคโค่เท่านั้นนะ ถึงจะได้สีนี้นะครับผมนี่เห็นไหม มันมีการปัดหน้านะ แต่ว่าจะไม่ทำหน้าเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นโครเมียมเป็นโครเมียมเงานะ แต่ว่าโทนมันจะอ่อนกว่าตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมมีเศษฝุ่นเล็กน้อยอย่างที่บอกว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ เห็นไหมครับแม็กเดิมหมดนะ โอ้โห สวยมากนะ ซุ้มล้อเป็นไง สะอาดสะอ้านมากๆนะครับคันนี้เห็นไหมโช้คสภาพดีสุดๆเลยหัวน็อตต่างๆเรียบร้อยหมดนะครับ บันไดข้างก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถสีขาวให้ลุคที่เป็นแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมมือจับก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะ คือคันนี้ชุดแต่งของเขาจะเป็นสีดำรอบคันเลยนะครับผมเพื่อให้มันตัดกับสีขาวของตัวรถเนี่ยมันจะดูความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะ กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับผมขึ้นลงรถสะดวกสบายมากๆนะ ข้างในนะครับได้เป็นเบาะหนังคุมโทนสีดำแบบนี้เลยเดี๋ยวดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านะ โอ้โหดูเป็นอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับไม่ต้องห่วงนะเรื่องการชน พาดูได้หมดทุกซอกทุกมุมแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ความสบายใจเราออกใบ certificate ให้ แล้วรับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วนะครับผมนี่คอนโซลหน้า หล่อสปอร์ตมากๆนะนี่ ตรงนี้เป็น cooler box นะคุณลูกค้ามันจะมีช่องให้ความเย็นออกมาตรงนี้ คือเราสามารถเก็บพวกเครื่องดื่ม กระป๋องหรือว่าขวดเล็กๆได้นะครับ ตรงนี้นะ ส่วนเอกสารนะครับ เก็บตรงนี้เลยนะนี่กว้างใหญ่สะดวกสบายแบบนี้เลย ที่วางแก้วน้ำมีให้โอ้โหนี่สุดจัดเลยนะครับผมคันนี้นะ สวยมากๆเลยนะครับ สี่ประตูนะครับ นี่ขึ้นลงกว้างขวางสะดวกสบายนะครับเบาะกลางพับลงมาได้ด้วยนะ เป็นที่วางแก้วน้ำได้หรือเป็นที่พักแขนได้นะครับ ผมทั้ง3คนนะครับ seat belt เรามีให้ครบ3ตำแหน่งนะ แอร์ตอนหลังก็มีให้นะ กระบะบางรุ่นไม่ได้ให้แอร์ตอนหลังมานะ แต่คันนี้ให้มาแล้วจบๆเลยนะ อย่างความสะดวกสบายเนี่ยบอกเลยว่า การนั่งเนี่ยสบายมากไม่แพ้รถซีดานเลยนะนี่ใครที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไกลนะครับไปกับครอบครัวคันนี้จบๆเลยนะครับ เนี่ยดูมือจับด้านข้างเป็นโครเมียมนี่สีเทาสวยแบบนี้เลยหุ้มหนังให้ด้วยนะ ตรงมือจับประตูนะครับหุ้มหนังด้วยนะ นุ่มๆเลยดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับ นี่ สภาพนะครับเป็นอาร์คเรียงตัวสวยงามแบบนี้อยู่แล้วนะ คันนี้ผมให้ 99% เลยนะลูกค้า คือสภาพรถมันดีมากสภาพพร้อมใช้มากเห็นไหม น็อตใสกิ้งทุกตัวเลยนะครับนี่ รอยแต้ม QC โรงงานนั้นอยู่เลยนะเห็นไหม เนี่ยรอยแต้ม QC ของโรงงานเวลารถมันจะปล่อยออกมาจากโรงงานอะ QC เขาจะไปแต้มนะแต้มเช็คเพื่อตรวจความเรียบร้อยรถนะเนี่ยอยู่ครบๆเลยนะครับ ซุ้มล้อนะครับได้เป็นสีดำรอบคันนี่เป็นชุดแต่งจากโรงงานแท้ๆนะเป็นชุดแต่งของร็อคโค่เลยก็คือออกมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับไม่ได้ไปแต่งเพิ่มเติมนะ roll bar ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นมาจากโรงงานเหมือนกันนะเห็นไหมได้เป็น roll bar ยาวสีดำแบบนี้เลยนะครับสปอร์ตมากๆนะอ่ะดูแชสซีกันหน่อยดีกว่านะครับ โอ้โหสภาพเรียบร้อยสุดๆนะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะ ยางก็ได้ของมิชลินด้วยโอ้โห ก็ต้องบอกว่าครบๆอ่ะได้เป็นรุ่น Privacy นะ ก็คือมันจะค่อนข้างเงียบนะเวลาเราขับรถอ่ะ จะค่อนข้างเงียบนะเอารถรุ่นนี้นะแล้วใช้งานไปสบายๆนะคันนี้อ่ะโอเคนะครับผมนี่ดูกันหน่อยนะครับ Superflex Suspension ก็คือเป็นชื่อรุ่นของตัวช่วงล่างของเขานะได้เป็นตัว Superflex Suspension นะโตโยต้าเขาเคลมว่าช่วงล่างรุ่นนี้นะหนึบมากนะครับแล้วก็ทนมากๆนะ เรื่องการเข้าโค้งจิกถนนหรือว่าการสัมภาระนะสบายๆเลยนะครับนี่ด้านท้ายนะ กล้องเดิมโรงงานติดมาให้แล้วมีกรอบดำแบบนี้เลยของ Hilux นะครับสวยมากไฟเบรกดวงที่3นะครับผม liner นะครับได้ของโตโยต้านะครับเดิมๆเลยนะคันนี้สวยมากๆนะครับ ยางอะไหล่มีมาให้เรียบร้อยนะ เห็นไหมครับดูช่วงล่างกันหน่อยนี่โอ้โห เพลานะครับสวยงามหมดเลยนะครับแหนบสวยงามหมดนะ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ใครตามหากระบะอยู่แล้วอยากได้ตัวจบตัวท็อปนะผมแนะนำเลยคันนี้เลยนะฮะ อ่ะฟังคำว่านะนี่กุญแจสวยๆเลย กระจกปรับไฟฟ้านี่ basic อยู่แล้วนะครับผมกับรถระดับท็อปแบบนี้นะเนี่ยระบบช่วยขับขี่มีให้หมดนะกดได้หมดนะครับเนี่ยใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะ cruise control มีให้ เดี๋ยวคันนี้ผมมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับจะได้ดูข้างในกันหน่อยสักหน่อยเนาะ คันนี้นะครับผมเป็นปุ่ม push start แล้วนะ นี่กดได้เลย โอ้โหชิปเดียวติด นะครับแล้วเขามีเซ็นเซอร์ช่วยมองด้านข้างนะเวลาที่แบบว่ารถมันวิ่งอยู่ในมุมอับสายตาอย่างเงี้ยเวลาเราจะเปลี่ยนเลนเราจะได้มองเห็นนะจะมีเซ็นเซอร์เตือนอยู่นะทันสมัยมากๆนะครับพวงมาลัยก็หล่อมากเลยคันนี้นะ นี่พวงมาลัยโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับ cruise control มีให้อย่างนี้เลย สวยมากๆนะ สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลยเทคโนโลยีคันนี้นะ จอกลางเดิมโรงงานนะครับขออนุญาตได้เปิดเพลงนะเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับผมนี่เห็นไหม สวยมากๆนะครับผมนี่โอ้โหจอใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ ใครเดินทางไกลนะครับอยากได้ บางทีเปิดตะโกนอะไรอย่างงี้นะเปิดได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมแล้วดูนี่โอ้โห แอร์ auto นะครับ เลขชัดๆแบบนี้เลยนะครับไฟติดทุกระบบแบบนี้นะครับสวยมากนะ ตั้งเองก็ได้นะครับหรือว่าจะแบบว่าคำ auto คำเดียวก็ได้นะเป็นคำสั่ง auto ง่ายๆเลยนะครับขึ้นรถมาเดี๋ยวเซ็นเซอร์มันตรวจจับให้หมดนะ นี่ดูหัวเกียร์นะ สภาพโอ้โหกริบมาก สภาพกริบมาก นะครับเจ้าของเดิมเขาดูแลดีนะคันนี้เขาเป็นคนรักรถเนาะนี่เห็นไหม ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะครับอยากได้อัตราเร่งที่ดีก็กด Power Mode เนาะเช่นเวลาเราจะแซงรถ18ล้อเงี้ยกด Power Mode ได้เลย เดินทางไกลนะครับอยาก save ค่าน้ำมันนะก็กด Eco Mode ได้เลยนะครับ แต่ว่ากด Eco Mode มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องขับเอื่อยๆนะมันก็ขับได้90 120ขับได้หมดนะมันปุ่ม Eco Mode อะเพียงแต่ว่าการอัตราเร่งมันอาจจะไม่ได้กระชากมากมายนักนะ เห็นไหมข้างในเนี่ยสวยงามมากๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสวยสุดๆเลยนะ เป็นอีกหนึ่งคันที่พร้อมมากๆกระจกนี่ติดตัดแสงนะฮะมีกล้องมาให้แล้วด้วยนะ มีกล้องมาให้แล้วด้วยนะ เรียบร้อยเลยนะนี่ โอ้โหสวยงามนะครับ ไฟติดหมดทุกระบบแน่นอนนะครับนี่ช่องเก็บแว่นกันแดดนะครับเก็บน้ำบุญน้ำบัตรได้หมดเลยนะครับนี่ ฝั่งคนขับมีสายคาดมาให้แล้วก็เสียบทั่วไปเอาขี่ได้เลยนะครับสบายๆโอ้โหรถสวยมากนะคันนี้ใครตามหาอยู่นะ เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นตัวจบเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเจ้ารถโตโยต้าคันนี้นะที่ ปี 2021 นะครับแต่สภาพสมบูรณ์แค่ไหนครับผม มาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ผมเอาดูฝากระโปรงกันก่อนดีกว่านะผมจะไปดูหน่อยมีคราบฝุ่นบ้างนะธรรมดานะรถจะไม่ล้างนะนี่ เดี๋ยวมันเวลามันเงยหน้ามันจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันแบบ แสงมันตัดนะเนี่ยเห็นไหมซีลเดิมโรงงานนะ สีเดียวกับฝากระโปรงนะครับผมบอกเลยว่าสุดๆนะนี่เห็นไหมหัวน็อตนะครับกริบๆเลยนะคันนี้ ส่วนโครงสร้างนะครับนี่เห็นไหมรอยเชื่อมทางมะพร้าวจากโรงงานอยู่ครบๆหมดนะครับเม็ดอมเม็ดอาร์คอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้เนี่ยเพจนะ อยู่ครบหมดนะครับผมนี่ แบตเตอรี่ใช้งานดีเครื่องยนต์ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม ดูกันหน่อยนี่เห็นไหม การเดินสายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ เสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็เดินนิ่งๆเลยนะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักไลน์ได้เลยนะ เลขที่ปักข้างหน้านะครับโทรหาผมก็ได้นะครับผม คันนี้เดี๋ยวพอส่งมอบนะครับ เดี๋ยวพอทำสปารถนะผมบอกเลยว่าสภาพจะกริบๆพร้อมส่งมอบแน่นอนนะครับ เปิดบ้านมาตอนเช้าทุกๆวันนะครับ เห็นรถคันนี้จอดอยู่หน้าบ้าน ผมบอกเลยว่าโอ้โห มันมีความสุขจริงๆนะ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่บอกเลยว่าสวยสะกดทุกสายตานะครับ ขับไปไหนมาไหนแล้วคนมองแน่นอนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแต่งรถ ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันรบกวนชาวบ้านนะ คือเป็นรถเดิมๆสวยๆ คนมองแน่นอนคันนี้นะครับ ฝากคันนี้ไปด้วยครับกับ Toyota Revo นะครับ เป็นรุ่น 2.4 นะครับ ได้เป็นโฉมร็อคโค่กล้อง 360 องศารอบคันแบบนี้เลยนะครับ สุดหล่อสุดสปอร์ตคันนี้ราคาเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม KJD ฟรีดาวน์ไฟแนนซ์นะครับ ผมจัดได้เลยทั่วประเทศนะ ขอให้คุณลูกค้าบอกนะครับว่าอยากให้เราไปหานะไปได้แน่นอนนะครับผม และนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับท้ายคลิปแบบนี้มอบไปให้ก่อนเลยนะ ค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนไม่ต้องให้พูดถึงครับ เราฟรีให้อยู่แล้วนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ ขับให้สบายใจไปเลย ที่สำคัญนะครับ ผมจะแถมพรม diamond cut ให้ด้วยนะ เข้ารูปตรงรุ่นแน่นอนนะครับ ผมหน้าฝนแบบนี้นะ เท้าเปียกเดินขึ้นรถบอกเลยว่าสะอาดหายห่วงนะครับผม สุดท้ายคันนี้นะครับผมเบอร์ที่ปักไว้ด้านหน้าเลยนะ 0948850526 นะครับ คุณลูกค้าสามารถ add ไลน์หรือว่าโทรหาผมได้เลยครับ